เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีทำ แอมเวย์ ให้ได้เดือนละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ แล้วก็อันนี้วันนี้มาแชร์ในอ่าเป็นตัวแทนของคนที่งานยุ่งนะครับ ก็คือชื่อมารินนะครับอ่าจบจากนิเทศอินเตอร์จุฬานะครับ แล้วก็ปัจจุบันทำอ่าธุรกิจโรงเรียนสอนเทรดเนาะแล้วก็อดีตเคยเป็นนายแบบอินฟลูเอนเซอร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ยุ่งมากๆ งานเราต้องเดินทางบ่อย แล้วก็อ่าแทบจะแบบไม่ได้มีเวลาหยุดพักบ้างเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องทำงานเนาะเพราะว่าเรื่องของการเงินหรือเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ตลอดเวลานะครับแต่ว่าผมสามารถมีอีกธุรกิจหนึ่งไปได้ยังไงตอนนี้ก็เฉลี่ยก็เดือนละประมาณ สองหมื่น กว่าไม่ได้มากนะครับแต่ว่ามันก็ add on จากอ่าเงินเดือนกับธุรกิจที่เราทำอยู่ได้นะครับก็เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆมากๆเลยนะครับก็คืออ่ามารินน่ะเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนเพราะว่าตามแผนธุรกิจเนี่ยมันเวลาเราได้ยินแผนมาเนาะเราก็คือเนี่ยเข้าแผนเข้าฟัง YouTube ก็ได้ครับแผนธุรกิจเริ่มต้นยังไงแล้วเราเข้าใจว่าอ๋อมันเริ่มต้นง่ายๆที่วงกลมวงแรกก็คือตัวเราเองก่อนก็คือเริ่มจากมาดูแลตัวเองก่อนเนื่องจากที่เราทำงานทำธุรกิจเนาะเราก็ต้องหาเงินมาดูแลตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอ่าหนุ่มโสดด้วยนะครับแล้วก็เลยเราก็เลยต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยนะครับทีนี้มารินก็เริ่มจากการอ่าใช้สินค้าที่ดูแลตัวเองซึ่งเราปกติเราก็ใช้อยู่แล้วอย่างเช่นบางทีเราอ่าเข้าคลินิกหรือว่าเราเคยแบบเราออกกำลังกายเราซื้ออาหารเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยลองเปลี่ยนยี่ห้อมาทานของ แอมเวย์ ดูนะครับของ Nutrilite ของ Artistry เนาะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนทีเดียวทั้งหมดนะครับเพราะว่าตอนใหม่ๆเนี่ยเราก็งกมากเหมือนกันเราก็ไม่มั่นใจเนาะเราก็เลยลองจากนิดๆหน่อยๆก่อนซึ่งตัวมารินเองอ่ะเราลองจากโปรตีนกับคอลลาเจนก่อนนะครับแล้วทีนี้อ่าก็เลยมีคนทักนะครับพอมีคนทักปุ๊บอย่างเช่นพี่ๆที่ทำงานหรือว่าพี่ๆแบบลูกค้าในธุรกิจอื่นๆใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยครับก็เริ่มมีการทักถามว่าเราใช้อะไรนะครับแล้วก็ มารินก็เริ่มได้ลูกค้าจากพี่ๆพวกนี้แหละครับก็คือเขาก็เป็นลูกค้าคนแรกๆเนาะก็คือคนใกล้ตัวที่เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงจากการใช้สินค้าจากการตั้งใจดูแลตัวเองคือเมื่อก่อนเราก็ดูแลตัวเองแหละแต่แค่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนของเรายังใช้ของถูกๆเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตมันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเนาะเหมือนมีเงินเยอะขึ้นแต่คุณภาพชีวิตมันไม่ได้ถูกอัปเกรดขึ้นเลยนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มเปลี่ยนของใช้แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราใช้เนี่ยเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วมันประหยัดกว่าเยอะเลยแล้วมันก็อ่าคุ้มค่าเห็นผลด้วยนะครับแล้วก็เลยใช้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคนก็ยิ่งทักเราก็ยิ่งมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับแล้ว สองหมื่นห้าพัน นี่มาไงคือตอนแรกอะมันก็เริ่มจากแบบหลักร้อยแล้วก็กระโดดมาหลักพันแล้วก็มาเริ่มมาหลักหมื่นเรื่อยๆนะครับซึ่งอ่าโมเดลธุรกิจเนี่ยมันออกแบบมาให้ทำง่ายมากๆก็คือเราสามารถที่จะทำควบคู่ไปกับทุกงานจริงๆทุกคนทุกชีวิตทุกคนน่ะทำงานทุกงานน่ะมันต้องแปรงฟันอาบน้ำต้องกินข้าวกินอาหารเสริมกินสารอาหารอยู่แล้วถึงไม่กินอาหารเสริมก็ต้องกินสารอาหารอยู่แล้วหรือว่าต้องแบบมีอ่าทำบ้างแหละบางคนน่ะก็ต้องมีสวยงามเรื่องอะไรบ้างทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็แค่เปิดใจแล้วก็แบบลองใช้ลองเปิดแคตตาล็อกดูอะเนาะว่าแบบตัวไหนที่เราสนใจแล้วเราก็ให้ผู้แนะนำของเราเนี่ยซึ่งตอนนั้นเราก็มีแบบผู้แนะนำเป็นสายงานอื่นเนาะก็คือเป็นพี่ที่สนิทกันนะครับแล้วพี่เขาก็ช่วยแนะนำให้ซึ่งสายงานหลักจริงๆก็คือคุณพ่อ เป็นคนทำมาก่อนแต่ไม่เป็นคนไม่ฟังพ่อเนาะเราก็ไม่ฟังคนใกล้ตัวนะครับเราก็มักจะฟังคนที่เอ่ออยู่นอกบ้านแต่ว่าเออก็สนิทกันนะครับก็หาคนที่เราเชื่อใจไว้ใจเนาะแล้วก็ฟัง แอมเวย์ จากเขานะครับแล้วก็ดูคนที่เป็นมืออาชีพด้วยนะครับอย่างของมารินเองเราดูคนที่แบบว่าเอ้ยเขามีเนี่ยตำแหน่งที่แบบว่าได้เดือนละแสนขึ้นไปอะไรเงี้ยแสดงว่าเขาน่าจะเป็นมืออาชีพแหละเราก็เลยเหมือนได้รับฟังจากเขาเนาะแล้วก็เราก็มาศึกษาเรียนรู้เองส่วนหนึ่งด้วยนะครับเอาเวลาที่ไหนวะว่าเงินงานยุ่งขนาดนี้ก็ไม่เอาเวลาที่ไหนหรอกครับก็เอาเวลาเดิมแหละที่บางทีเราก็ไถฟีดหรือว่าอ่าฟังเพลงหรือตอนอาบน้ำตอนกินข้าวตอนอ่าเข้ายิมแล้วก็ต้อง cardio หรือว่าตอนที่ขับรถอะไรอย่างเงี้ยต้องเดินทางแบบไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งอยู่บนเครื่องบินอย่างเงี้ยครับเราก็เปิด iPad อ่านหนังสือ อีบุ๊ก ได้นะครับแล้วก็ฟังไฟล์เสียงฟังแบบลิงก์พัฒนาตัวเองทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็ดูคนที่เขาแบบอ่าเป็นนักธุรกิจที่เขาทำด้านนี้สำเร็จเนาะว่าเขาแชร์อะไรนะครับแต่ส่วนหนึ่งอ่ะเนาะเราก็เหมือนธุรกิจเราเองเราก็ต้องไปต่อด้วยซึ่งมันก็เกื้อหนุนกันอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนตัวก็คืออ่าเราทำการเงินเราก็ต้องออกไปเจอลูกค้าเจออะไรซึ่งเรารู้ว่าทุกคนนะเขาก็ต้องมีคนสนใจดูแลสุขภาพบ้างแหละนะครับเราก็เลยใช้เราก็เลยไม่ต้องไปหาคุยกับใครมากนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของโซเชียลเนาะซึ่งมารินเองก็สอนทำเรื่องของอ่าโซเชียลมีเดียด้วยในในกลุ่มเนาะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็จริงๆถ้าอยากเรียนด้วยกันเนี่ยมารินก็สอนถ่ายทอดให้ด้วยนะมันจะเป็นวิชาเรื่องของการทำคอนเทนต์ทำโซเชียลมีเดีย personal branding เพราะว่าด้วยความที่เราจบนิเทศมาเนาะการสื่อสารนะแล้วก็เรื่องของมีเดียเรื่องของอะไรต่างๆก็เลยอ่าถนัดนะครับแล้วก็ก็มีผลลัพธ์ในเรื่องของแบบการทำอ่ามี follower มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เลยอยากเอาความรู้ตรงเนี้ยเอามาใช้กับอีกเครื่องมือนึงแล้วก็แบ่งปันให้ทุกคนด้วยนะครับก็เอาง่ายๆแล้วมันก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆนะครับก็คือเหมือนเราสะสมลูกค้าประจำนะครับด้วยการที่แทบไม่ขายเลยเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบขายของเนาะที่มาทำเรื่องการเงินการเทรดเนี่ยก็เพราะว่าไม่ชอบยุ่งกับคนนะครับแล้วก็อ่าแต่ว่าพอนี้พอเราเปลี่ยนของใช้เปลี่ยนอะไรเงี้ยคนก็มายุ่งกับเราเอง แต่ก็เราใช้แล้วมันดีอะเนาะเราก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่บอกเขาเราก็แค่บอกเขาว่าเขาใช้อะไรก็มีคนซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างบางคนก็เดี๋ยวก็กลับมาซื้อในอนาคตเพราะเขาเห็นเราแบบดีขึ้นเรื่อยๆแบบผิวดีขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นหุ่นดีขึ้นคนก็เริ่มทักเราเรื่อยๆนะครับก็สรุปง่ายๆเลยว่าถ้าอยากจะมีรายได้แบบอย่างเงี้ยโดยที่เราเองก็ไม่ต้องไปลงทุนสูงหรือว่าไม่ต้องไปแบบทำอะไรให้มันยุ่งยากมากแค่เริ่มจากหันมาดูแลตัวเองก่อนแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสินค้าเล็กๆน้อยๆที่เราใช้ในการดูแลตัวเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องเราก็ตามกำลังซื้อของตัวเองเนาะเพราะว่าเข้าใจว่าอ่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราที่ฟังอยู่ก็อาจจะแบบไม่ได้มีต้นทุนมาสูงมากหรือว่าไม่ได้มีรายได้ที่เยอะนะครับแต่ว่ามารินเชื่อว่าแค่โปรตีนกระป๋องเดียวอะทุกคนสามารถซื้อได้เพราะทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยมีโทรศัพท์ iPad หรืออะไรซึ่งราคาแพงกว่าโปรตีนเยอะเลยจริงไหมแล้วก็ยาสีฟันทุกคนต้องแปรงฟันอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าของอะไรก็ได้แบบวิตามินซีก็ได้คอลลาเจนก็ได้นะครับลองสักอย่างหนึ่งก่อนให้ประทับใจก่อนใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับมันนะครับแค่แบ่งเวลามาดูแลตัวเองเพราะว่าถ้าเราไม่แบ่งมาเวลามาดูแลตัวเองเนี่ยวันนึงเนี่ย <laughs> เราก็จะถ้าเราล้มเรื่องสุขเราล้มเหลวเรื่องสุขภาพเนี่ยเรื่องอื่นในชีวิตเราล้มหมดเลยนะ การทำ แอมเวย์ ก็คือการมาดูแลตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ไม่ทำ แอมเวย์ นะ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเราก็ล้มในด้านอื่นอยู่ดี เพราะว่าสุขภาพเราก็แย่ หน้าตาเราก็ อ่าแย่ลงใช่ไหมครับ เราก็บุคลิกก็เสียใช่ไหม ต่อไปมันก็จะส่งผลต่อหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับ เราก็มองในหลายๆมุมเนาะ อันนี้ก็คืออยากมาแชร์ให้ฟังสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นว่า เอ๊ะ ทำยังไงได้เดือนละแบบ สองสาม หมื่นอะไรเงี้ย บางคนก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆ บางคนก็อาจจะสามารถทดแทนงานประจำงานเดิมได้เลยนะ เพราะบางคนเงินเดือนเพิ่งจะหมื่นกว่าเองใช่ไหม แล้วกว่าจะเติบโตไปเนี่ย แล้วตรงเนี้ยถ้าเราแบบได้แบบนี้แล้วหลายคนก็อาจจะไปต่อยอด แล้วก็ทำต่อให้เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ก็ได้ มันสามารถ scale up ได้นะ ใช้ระบบใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับให้เป็นประโยชน์เนาะ มันสามารถไปต่อได้ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเก่งกว่ามารินเยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถไปต่อได้อีกเยอะเลยนะครับ ยังไงก็เป้าหมายหลักก็คือก็ลองมาดูแลตัวเองดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมองเรื่องของธุรกิจในตอนแรกเนาะ ทำให้มันเป็นธรรมชาติ เราอย่าจ้องว่าจะไปขายใครจะไปชวนใคร เราอะต้องเอามาดูแลตัวเองก่อน แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก่อน เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อนเนาะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่แบบ ทำไมมารินถึงอ่ามีลูกค้ารอบตัว แล้วก็คนใกล้ตัวคนสนิทคนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ เพราะเราไม่เคยขายของเขาเลย แล้วเราไม่เคยสร้างความรำคาญให้กับใครรอบตัวเลยนะครับ แต่เราทำเรามีแต่แนะนำสิ่งดีๆให้เมื่อเขาถามหรืออยากรู้จากเรานะครับ หรือบางทีเราก็โพสต์ แล้วคนที่อยากรู้ก็ทักมาง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ง่ายไหม แค่เริ่มต้นจากอะไรก่อน ดูแลตัวเองก่อน อย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าแบบอุ๊ยต้องขายต้องพูดเก่งต้องยืนเวทีเนี่ยต้องมาพูดอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะพูดไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้รู้และเราไม่ได้ทำด้วยตัวเองจริงไหม ถ้าเรากินอะไรแล้วอร่อยเราสามารถพูดได้เลย แต่ถ้าเราไม่ได้กินเนี่ยเราก็มองว่ามันยากที่จะพูดแค่นั้นเองนะครับ ก็ยังไงลองทำดูหรือว่าถ้าใครกำลังมองหาอ่ารายได้เสริมหรือว่าธุรกิจเพิ่มเติมอยากจะทำอะไรเพิ่มโดยที่ไม่ต้องรับความเสี่ยงมากไม่ต้องลงทุนสูงไม่ต้องมีทำเลหน้าร้านไม่ต้องมีความรู้ประสบการณ์อะไรมากมายนะครับ ก็สามารถอ่าทักเข้ามาหรือคอมเมนต์ปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวยินดีให้คำแนะนำเนาะแล้วจะเล่าในแบบแบบที่มารินเข้าใจแล้วก็ทำมาแล้วมันได้ผลละกันเนาะซึ่งแต่ละคนเขาอาจจะมีวิธีทำไม่เหมือนกัน แต่ถ้าชอบสไตล์แบบอย่างของมารินอย่างเงี้ยครับชอบของแบบของผมเนาะก็ทักเข้ามาคุยด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำอะไรทำยังไงบ้างแล้วดูแลตัวเองยังไงเนาะคุยกันเรื่องสนุกๆผ่อนคลายชีวิตเรางานเรามันก็เครียดบ้างแล้วนะครับเรามาคุยกันเรื่องแบบสบายๆที่มันก่อให้เกิดรายได้ทำให้ชีวิตก้าวหน้าแล้วก็สนุกไปด้วยดีกว่านะครับก็ประมาณนี้แชร์ให้ฟังเนาะ เดือนละ สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น กว่า